วีรวัฒน์
แม้เพียงน้อ
ผอ.สมเกียรติ
ยจะคอย
ก็ผอ.วีรวัฒน์นะครับ
พัน ร่วม
ท่าน
พัน
ผอ.บุญสุขบนนอก
สร้างสา รงาน
นะที่ คงจะไปอยู่ทาง อุบลนะครับท่านผอ.ถนอมกาลำนะครับอยู่ร้อยเอ็ดของเรานะครับท่านผู้ พัชรพรสมานคงนะครับ
ขอส่งใจบนฟ้าฟ้า
คุณครูอีกหลายๆท่านนะครับ
มาน้ำตา
ผมยังไม่ถึงคิวครับ อย่าอย่านำดอกไม้มาให้ผมนะครับเนื่องจากว่าผมอีกนานนะครับ
ร้อยเสียงเพลงบรรเลงสายร้อยดวงใจเป็นช่วงโช
เป็นเป็นภาพที่ สวยสดงดงามจริงๆครับ
ช่วยคุ้มครองและรักษาวอนเทพเทวา
ครับ ด้วยความขอบคุณยิ่งครับ ครับครับยังไม่ต้องให้ผมนะครับดอกไม้ผมยังไม่ถึงคิวครับ ผมหลังจากอาจารย์สุภาวดีไปแล้วนะครับ ครับผมก็น้องๆกับทาง ทรายทองนะครับ ครับคุณครูอรวรรณยศคำลือก็ มีความยินดีท่านผู้อำนวยการธานินทร์เหมชนาน ผู้อำนวยการที่ใช้โรงเรียนเปลืองนะครับ <laughs> เออปีหนึ่งย้ายสามครั้ง ผู้อำนวยการอนุพงศ์ ท่านคุณครู เกิดกิจสวนงามท่านผู้อำนวยการดำรงขุมเงิน ตอนนี้ก็ใกล้เกษียณแล้วเหมือนกันนะครับท่านผู้อำนวยการดำรง ผู้อำนวยการประสงค์ชื่นใจ ครับแล้วก็อีกหลายๆท่านไล่เรียงกันมาเลยนะครับมีแต่ผู้อำนวยการว่าที่ผู้อำนวยการหลายท่านนะครับที่ได้เดินทางขึ้นมานะครับ คุณครูสายทอง ก็อยากจะเรียกอะ <laughs> ไม่ได้เรียกสายทองนานแล้วนะครับหลายเดือน ครับเก้าปีไม่นานนะครับอีกเก้าปีนะครับเขาว่านะฮะ คุณครูมัชฌิมาบอกว่าอีกเก้าปี คุณครูจงใจเข้ามานะครับยังไม่เกษียณยังไม่ต้องให้นะครับยังไม่ต้องให้นะฮะคุณครูสมบัติก็ใกล้แล้วนะครับ ไม้ใกล้ฝั่ง ครับไม่เกษียณนะครับจะอยู่นานเท่านานนะครับ ก็ดีใจกับคุณท่านคุณพี่วีรวัฒน์ด้วยแล้วกันนะครับ คุณครูอุไรวรรณก็มานะครับ หลายคนนะครับโอ้โหมากันเยอะคุณครูอภรอย่างนี้นะฮะ ครับ ถ้ายังไม่ไม่สะใจดอกไม้ยังมีรอบสองก็ได้นะครับ <laughs> หลายท่านเห็นภาพอย่างนี้แล้วเกิดความประทับใจแม้แต่ผมเองก็ ตื้นตันใจนะครับที่ พวกเราได้ให้เกียรติกับทั้งสี่ท่านอย่างล้นหลาม ด้วยช่อดอกไม้ที่ถือว่าเป็นดอกไม้แห่งความรักนะครับกุหลาบสีแดงถึงไม่ใช่วันตายวันนี้เรามอบให้ด้วยใจ อันบริสุทธิ์ของพวกเรา นะครับ ครับและของที่ระลึกมอบเลยไหมตอนนี้ไหม